เห็นตัวการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็นึกถึงว่าโยมบางคนเนี่ยนะที่เราช่วยเขาสิบครั้งเนี่ย เขาจะไม่จำสิบครั้งที่เราช่วยนะบางคนนะไม่ใช่ทุกคนแต่เขาจะจำไอ้หนึ่งครั้งที่เขาขอความช่วยเหลือแต่เราช่วยเขาไม่ได้ โยมคงเคยเจอนะว่าคนบางคนเนี่ยสิบครั้งร้อยครั้งที่เราช่วยไป ก็ช่วยด้วยความเต็มใจเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยไปช่วยคนอื่น แต่ว่าคนบางคนเนี่ยเขาจะจำครั้งหนึ่งไอ้ครั้งเดียวที่เราบอกว่าแหมฉันไม่ไหวจริงๆช่วยคุณไม่ได้ เขาจะมาน้อยใจเขาจะมารู้สึกไม่พอใจโกรธเราอีกหนึ่งครั้งที่ เราไม่ช่วยเขานั่นแหละ งั้นตรงนี้โยมก็ต้องทำใจนะเอาหัวใจตัวเองไว้ก่อน นะเราจะไปบังคับให้เขามารู้สึกดีกับเราสิบเอ็ดครั้งเนี่ยมันก็คงไม่ได้ แต่ถ้าเราเราจะดูแลใจตัวเองก็คือเราก็นึกถึงสิบครั้งที่เราเต็มใจช่วยกันแล้วกัน แต่จริงๆก็ต้องนึกถึงไอ้หนึ่งครั้งที่เราช่วยไม่ได้ด้วยคือเราก็อยากช่วยแต่ว่า แหมกำลังเรามันก็มีจำกัดนะเราจะไปช่วยทุกครั้งก็คงไม่ไหวจริงๆเรารู้ใจเราก็แล้วกันรู้ใจเราว่าเราเนี่ยอยากช่วยเต็มใจแต่ ไม่ไหวจริงๆนะอย่าอย่าไปรู้สึกน้อยใจว่า แหมช่วยไปตั้งเยอะแยะแล้วทำไมมามาโกรธเราเพียงแค่หนึ่งครั้งที่เราไม่ช่วย นะถ้าอย่างนั้นนะโยมการทำบุญทำความดีทุกอย่างมันจะทำให้เราบาดเจ็บเยอะ งั้นทำความดีทำบุญอย่าให้ขาดทุนความรู้สึกตัวเอง นะก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆจากเห็นตุ๊กตาซูเปอร์ฮีโร่จะนำไปสอนเด็กซะหน่อย นะก็ขอเจริญพร